นั่นผัดแม่นท่วมขึ้นฮอดเฮือนผู้เฮือนคน แถวจังหวัดอุบลวารินวาร้อย โตก็เกิดแต่น้อยจนว่าสีคนเป็นก็ยังบ่เคยเห็นปานนี้จักเทื่อ เป็นตาเปิดตาเบื่ออีหลีแม่อา ท่วมฮอดวัดฮอดวาพระสงฆ์องค์เจ้าจนได้ขึ้นสันเข้าเทิงหอระฆัง ท่วมปีใดก็บ่เป็นตาซังคือปีก่อนนี้ อึดฮอดบ่อนสิขี้สิหลับสินอน ได้หนีเข้าไปดอนไผบ้านอยู่ต่ำ ตกยามแลงยังค่ำโลดเทิงหินเทิงยุง ผู้ใดบ้านอยู่สูงก็สิไคอยู่ดอก พอสิหันใจออกจักหน่อยน้ออา แต่ทางบ้านเดซ่าอุบลก้นกาก ให้ว่าขาวจากผากท่วมฮอดหลังคา แต่บ้านหาดสวนหญ้าจนฮอดบ้านดู่ เกือบบ่มีบ่อนอยู่ท่วมฮอดข้างเฮือน พ่อใหญ่เขียนจนได้ง่อยสั้นขี้ เฮ็ดค่อยสั้นทีหลีอย่างหน้าตาเสือ จักสิขี้ไสเว้ยน้ำท่วมลาวา เมียลาวเอิ้นมาด่าพาขั่วพาแกง ลางคนปวดแฮงๆ อึดบ่อนสิขี้ จนได้เข้าไปลี้ขี้ใส่ถุงยาง เฒ่าอยู่บ้านป่ายางซวยหลายขนาด เหลียวเห็นถุงกระดาษลอยน้ำมาหา ลาวก็ไวก็ว่าซาวเอาปุบปับ เปิดออกแล้วเนาะครับ โลดแม่นขี้เต็มถุงของบักห่าลงพุงได้ดอกลาวา นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าบ้านขอนเมืองฮอม อึดฮอดแงกกะปอมนกหนูปูปีก บ่ทนแต่สิหลีกจากน้ำจากไฟ จักสิหนีไปไส แล้งแน่ท่วมแน่ จั่งแม่นยากน้อแม่น้อป้าน้ออาว น้ำลงแล้วผัดว่าเรื่องว่าลาวุ่นวายขนาด น้อยพะโรคระบาดต่างๆ นานา บ่จักอหิวาหิโหนหิหลีบ เข้ามาคั้นมาบีบ มาเขียวมาเข็น จนว่าอหิเอ็นหัวแดงจึ่งขึ่ง คันว่าท่วมนั่นก็ท่วมตายห่า ท่วมได้ท่วมดี ซ้ำบ่หนำยังไปท่วมฮอดผีอยู่นำป่าช้า ผีตัวหนึ่งมันว่าอุกอังเด้กู ถ้าสะแตกหัวหมูเหล้าไหไก่โอก นำพวกมาเสี่ยงโชค ขอเลขขอหวย กูก็เลยมาซวย น้ำท่วมมันก่อน ก็เลยอึดฮอดบ่อนสิหลับสินอน สิไปหลอกไปหลอนนั่นก็แสนลำบาก นี่จั่งแม่นมันยากแนวเกิดเป็นผี คือจั่งหนึ่งก็อยากหนีไปคือองค์เดือก ไปดึกๆ น้ำเมือกปักกิ่งฮานอย ขี้คร้านถ่าคร้านคอย ฟ้าส่งฝนส่ง พอถวังหลังโกงบ้านหาดสวนหญ้า จนได้นั่งบังฟ้าขี้ลงน้ำปอง โลดเทิงขี้เทิงซองเบิ่งหัวปลาโด แต่ว่าพ่อใหญ่โสบ้านลาวหลังต่ำ ถ่าให้ฮอดยามค่ำขึ้นขี้หลังคา ฟังเสียงตกลงมาปานเสียงระเบิด จนว่าแม่ใหญ่เกิดลาวเอิ้นไปถาม ห้วย เขาเกิดสงครามกันบ่ลาวว่า ท่วมกะท่วมตายห่าพาโลพางาน รัฐบาลก็จนบ่ได้อยู่ นำสิ่งของมาสู่ ข้าวน้ำปูปลาเป็นพวกหว่านพวกยาแก้หวัดแก้ไข้ เพิ่นก็ดีอย่างใหญ่ สาธุบุญคุณ กับผู้มีใจบุญเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้ข้าวสารมาแน่เป็นเงินเป็นคำ ผู้ละกอบละกำตามมีตามเกิด นับว่าเพิ่นประเสริฐในด้านจิตใจ แต่สิเข้าถงไผเดซ่าไม่เกี่ยว สิไปเข้าถงเสี่ยวบ่หรือถงสหาย ไผได้น้อยได้หลายเดซ่าไม่ทราบ ไผสิได้เป็นหาบเป็นรถเป็นเกวียน แต่ว่าพ่อใหญ่เขียนผัดบ่ได้นำหมู่ แนวลาวบ่ได้อยู่ตำบลปทุม เหลียวเห็นคนเขาซุ่มกันรับข้าวแจก ลาวก็เข้าไปแทรกถ่ารับนำเขา จนว่าแม่ใหญ่เผาถ่วงเอาแกงแก่ ห้วย หีบนี้ถ้าแม่เฒ่านี่มาหยัง บ้านจะอยู่ทางวังนี่สงัดพุ้นตั๋ว